วันเกิดน้องซินนะอายุ4ขวบแล้วตึงตึงตึง
Happy birthday to you.
Happy birthday
To you.
ก็ร้องเพลงให้ไง
นี่ไงกูแจ็คตีกลองให้นี่ไง
Birthday. Happy birthday.
เอากูแจ็คตีกลองให้แล้ว
ซินไปนั่งตรงนี้ลูก
เขาต้องให้เราร้องมันถึงจะด
Happy birthday to you.
ี
เร็ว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 
Happy birthday to you.
Day to you
Happy birthday.
มือตบมือ
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
งงงงซินงง
Happy birthday to you.
ซินงง ซินงง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Day Happy birthday
Happy birthday to you.
นักร้องนำ นักร้องนำ
เอาได้
เป่า
อธิษ
งง
ฐานก่อนอธิษฐาน
ขอให้เป่าอธิษฐานสิ
อธิษฐานก่อน
จะทำอะไร
อธิษฐานขอให้ทำไม
ให้เราพิเศษถึง1 ล้านซับนะ
หลับตาอธิษฐานเอาไหมฮะ
เป่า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 
พี่เซียนเขาบอกเฉยๆ โอ้
Happy birthday to you.
เย่ to you
Happy birthday to you.
ไม่เอาแล้วด้วย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ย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 
Happy birthday to you. Happy birthday.
เพลงไงมีเพลงไงมีเพลงเพราะๆไงเพลงเพราะ
Happy birthday to you.
ขอให้น้องซินมีความสุขมากๆนะคะ
หอมแก้มหน่อยนะคะ
หอมแก้มกุญแจด้วยอ่ะ อุ้ย
มึงจะเปิดอะไรขนาดนั้นไป
Mermaid mermaid
ปิดได้
แล้วเราหั่นเค้กกัน
อ่า
เค้กสตรอเบอรี่ใครเลือกเค้กสตรอเบอรี่ ของซินเหรอน้องซินดูสิ
ตีมือตัวเองไปแปะแปะแปะแล้วก็เลยเย้
ไป เอ็น
ชิ้นไหนน้องซินเอาชิ้นไหนไหนน้องซินชี้สิน้องซินเอาชิ้น
ยิ้มแย้มก่อนยิ้มแย้มก่อนแลบลิ้น
อ๋อกิน
อะไร เฮ้
ซิน
ยเอากินส้มมาหลายๆอันสิ
ชิ้นที่เอาไปแล้วเอาชิ้นเดิมอยู่ไหม
กินด้วยกัน
เอาชิ้นใหม่
โอเคเอาชิ้น
รู้แล้วเดี๋ยวทำให้
เฮ้ยลุงงี้เราซื้อเชอร์รี่มาเพิ่มดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วโรย อยู่คนเดียว
เชอร์รี่เชอร์รี่
ไม่เลิกปาก ได้ขอได้ไหมอ่ะ
โตเต้เอาชิ้นไหนโตเต้เอาสตรอเบอรี่หรือเชอร์รี่
เอาทั้งสตรอเบอรี่ทั้งเชอร์รี่เลย
สงสัยเชอร์รี่จะไม่พอแล้ว4 ขวบแล้วจ้า
เอาอันนี้ของ
นี่ชิ้นของ
กินไปเลยกินไปเลยลูก
มาเป็นวุ้นใช่ไหม นี่ไงวะ
มันเป็นเจลลี่ลูกมันเหมือนลูกเจลลี่อ่ะเหมือนลูกเจลลี่
กินเอา
อ่ะอันแรกให้อากงก่อนอ่ะ
เฮ้ยวางดีๆ
ป้ามือจับ
นี่ไงกินเห็น
เดี๋ยว อย่าดิอย่าอ่ะ
เออ
พ่อมึงไม่ค่อยล้างมือ
ป้ามือจับ อืม
<laughs>
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่สุดหนูเอาชิ้นนี้
เอาชิ้นโจเจอ๋อ ชิ้นโจเจ
โยนปากมึงแล้วอ่ะแล้วก็บอกว่าชินโจเจ
อ๋อนี่ให้โจเจชิ้นนี้โอ้
หนูเอาชิ้นเนี้ย
โจ
หนูเอาชิ้นนี้
เจกับแจ
ปากอยู่ดิ
อ๋อแล้วชิ้นไหนหมามาชิ้นไหนหมามากับป๊าป๊าเลือกให้หน่อยสิ
โอ้สองชิ้นเลยเหรอวะ
อ่ะ
ว่าปะ
ของเจ๊ของแจ็ค
อ๋
ไม่
อ่า
อ
อันนี้ของพี่เซียน
แจ๊ ค อันนี้ของซิน
หนูเอาชิ้นนี้
ซินเอาชิ้นนี้
อ่าไม่ต้องแยกกันไม่
เฮ้ย
นี่ไง
ต้องแยกกันโอ้ย
มาสองอันเนี่ยหนูเอา
เอาเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้วาย
อ่ะกินอ่ะ
หนู
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
อ่ะ
กินยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 
น้องซีนกิน
หนูกินอาหารว่าง
เออกินไป
ไม่มีที่กินอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเชอรี่ใช่ไหม ไม่ยากลูก
ไม่เอาแบบนี้มาเราต้องป้าย
กินสตรอเบอรี่เหรอ
อืม
อร่อยมากเลยแยม
จริงเหรอ
อร่อยเหมือนเค้กส้มไหม
เราต้องเอาอันนี้ป้ายมา
อ่ะป้ายเอาป้ายเอาป้ายเข้าไปอ่ะ
เอาอันนี้ป้าย ถ้าป้ายไม่ได้ก็กิน
เขาก็ตกแต่งมาดีแล้วลูกไม่ต้องไปตกแต่งให้เขา
มาถ่ายด้วย
อร่อย
แล้ว ไปป้า โอ้โห น่ะเออติดคอไหมน่ะ โอ้ยมันต้องป้ายอย่างนี้ด้วย
กินสตรอเบอรี่อร่อย
อร่อยไหม ไหนกินซิกินโชว์กินโชว์กินโชว์สิใครเลือกใครเลือกเค้กสตรอเบอรี่ใครเลือก
เฮ้ยเสียง
ไม่
ไม่
จริง
หอมหอมป๊าป๊าหน่อยสิโอ้ป๊าป๊าอยากอ่ะ
ไม่แก้
ป๊าป๊าอยากหอมแก้มมาหอมหน่อยสิอ่ะหอมจุ๊บ กินเค้ก ทำท่าอร่อยสิทำท่าอร่อยมาก
มา
น้องซีทำท่าอร่อยสิลูกน้องซีเลย อ่ะทำท่าอร่อยด้วยอร่อย โอเค มาม่ากินมั่งเอาไปแล้วบ๊ายบาย
เยี่ยมเนี่ยเพราะมันอาจจะติดกันก็ได้
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย